หลังหัวฟู จุ๊บไม่หยุดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห งัดมาทุกกระบวนท่า กระล็อกป๊อกแป๊กเสียงดีจริงๆ <laughs> ถัดมาก็หัวเขียวเชียว <laughs> ทำไมหัวเขียวเป็นหย่อมๆ โอ้ย บายบุญคนสวยหวัดดีสวยๆ ยังไงคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ <laughs> แข่งกันน่าดู นึกก็แข่งกันน่าดู สงสัยมะม่วงที่ยังมีอยู่อีกเยอะ สงสัยต้องเอามาอีกแล้วนะคะ เด็กๆชอบ มะม่วงที่บางทีมันกินไม่ได้ แต่ก็ยังไม่ถึงกับเสียนะคะ ช้างก็กินได้ ดูจะอร่อยด้วย ดูแมงวันหัวเขียว สงสัยจะไม่ถึงคนอื่นแล้วแหละ แสนไซนี่ก็แสนไซ แสนชัยนี่ก็ตัวบึบบับไม่หยุดเลย ตาก็ไม่โตแล้วด้วยโตนิดนึง อ่ะลูกอ่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้โห อ่ะ นี่ก็ตื้อพ่อนักตื้อ งานั่นก็เพิ่งไปทิ่มดินมาแน่เลย <laughs> เขียวเบาๆสิคะลูกนั่นดู ดูใบบุญ แขวกแขวกร้อนร้อนร้อน เอาหญ้าพรมหลังสิลูกหญ้าเขาเอาไว้ ปกหลังด้วย อ่ะลูกสุดท้ายให้ใบบุญคนสวยค่ะ ใบบุญคนสวย จะมาแบบย่อขาเดียว ย่อสองขาขาคู่ขาหน้าขาหลังนะคะ ใบบุญทำได้หมดค่ะ แต่ จะมีอีกท่าคือท่าว่ายย่อค้างนะคะ ซึ่งไม่ได้เห็นนานละ หมดแล้วค่ะ ขนมหมดแล้วค่ะ เอาร้อนเหรอจ๊ะ เดี๋ยวก็ได้ไปอาบน้ำแล้ว สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้สวัสดี FC น้องใบบุญก็สวัสดีเราด้วย ต้องไปไกลๆ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องสวัสดีไม่หยุด แสนชัยก็ยังคงจับจ้องนะคะ แต่ขนมหมดแล้วค่ะ อ๋อ ไปก็ได้ เอ็นดูเด็กไหว้แล้วเราไม่มีของให้ เดี๋ยวไปดูพี่ๆบ้าง สำหรับสมาชิกห้องเรียนวันนี้ก็ถือว่าเยอะนะคะ จะเป็นตัวเด็กๆเล็กๆสมเป็นนักเรียนคุณภาชี คุณหญิงภาชี อันนี้เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ ควานพี่เอกจะชอบเรียก ภาชีแสนสวยแสนดี แต่ไม่มีขนมให้นะคะ <laughs> โดนเด็กปล้นหมดแล้ว ภาชีแม่ของน้องมูนบีมสาวน้อยผมแดงนะคะ ทำไมใบบุญสมศรีชอบกรี๊ดใส่กันไม่ถูกกันหรอ ก็ประมาณนั้นนะคะน้องไม่ชอบกัน หรือสมศรีไม่ชอบน้องก็ไม่ทราบนะคะ แต่เคยทราบมาเหมือนกันว่าน้องไม่ชอบกัน เขาไม่อ่าน ธงชัยไปไหน จะพิมพ์จนกว่าจะตอบ ต้องถาม พี่คะธงชัยไปไหน อ๋อตกมัน ตกจริงๆ ไม่ติงนาง เหรอ อ๋อตกมันค่ะทุกท่านค่ะ ไม่ได้ไปเป็นอาจารย์ใหญ่อย่างที่ท่านว่านะคะ <laughs> โอเคขออภัยที่ไม่ได้อ่านแต่ในที่สุดก็อ่านแล้วค่ะตอนนี้ตกมันค่ะ รอบที่แล้วตกไประยะสั้นๆ แต่รอบนี้ตกแบบจริงๆนะคะ พี่น้อง <laughs> อ่านแล้วค่ะ ตอบแล้วค่ะ อุ้ย ใบบุญกับสมศรีแข่งกันสวยเอาจริงๆสองเชือกเขาก็คนละบุคลิกนะคะ ใบบุญนี่ไม่ได้รักสวยรักงามเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ พี่ชาย ที่รายล้อมนะคะ ชอบติดดอกไม้มากกว่าใบบุญซะอีกบางทีเอาของใบบุญไปติดใบบุญก็ไม่ถือนะคะ ใบบุญชอบ เป็น หนุ่มหล่อในดง เขาเรียกว่าอะไรสาวหล่อในดงหนุ่มสวย มาแล้วค่ะ มาให้บริการคุณนายนะคะ พี่ควานเอก <laughs> คุณนายคุณหญิง อ่ะ อ๋อพี่อะไรนะนึกว่ามีอะไรในนั้น กลับไปลบเม้นต์เดี๋ยวนะ
ใครมาถ่ายรูป เกินนะ
ใครคะ
เกินมาถ่ายรูป
มันไม่มีอะไรเลยค่ะสาว มันจะเป็นที่ใส่อื้อของหนูน่ะ <laughs> ช้างทุกเชือกนี้ชอบช่วยนะคะ อยากช่วย อยากมีส่วนร่วม ใบบุญเป็นทอมค่ะ จริงน้องเป็น ก็ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ดูแล้ว <laughs> พฤติกรรมนะคะ ต่างๆ มัน ทำให้อดคิดไม่ได้ โอ้ย ยังมีฉ่ำฉาอยู่ เก็บไปให้ สมศรี มีคนนินทาเธอ ก็คือเราเอง สวัสดีค่ะ เว้ย <laughs> เสียงนั้นคือ จะบอกว่าเบื่อฉ่ำฉาแล้ว กินอยู่ สมศรีและฝาแฝดของเธอนะคะ สมศรีและเนื้ออุ่น สมศรีเคยทำให้แอดโป๊ะมาทีหนึ่งนะคะ คิดว่าสมศรีคือเนื้ออุ่น ตอนนั้นตัวก็ ห่างกันกว่านี้นะคะ แต่ก็ความเหมือน ทำให้สับสน แบ่งให้พี่อุ่นบ้าง เนื้ออุ่นหรือ มารินีหรือพยุงเกียรตินะคะ โอ้โหชื่อ แต่ละชื่อ เป็นชื่อจากแม่อุปถัมภ์นะคะ หลงบวมมากค่ะ น้องน่ารัก เดี๋ยวจะไปหานะคะ ให้หลงกันไปอีกเลย พี่อุ่นก็ขอเพิ่มก็ให้ไปอีก อะค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับนะคะ เพราะว่าใกล้เวลาแล้ว วันนี้แอดก็มี หน้าที่ต่อคิวเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวต้อง รีบไป ปิดไลฟ์กันที่ แสนรู้และพังยุย ตาม ความตั้งใจ อยากเห็นสภาพของยุ้ยค่ะ อุ้ยโทรศัพท์ดอกแดกดอกแดก อันนี้ก็เก็บฝั่งช้ำฉานะคะ เป็นค่าผ่านทาง ให้เด็กๆ ชี ขอโทษนะชี ไหนดูฝั่งนี้บ้างมีไข่นะคะก็ ไม่มีโจโจ้เช่นเคยนะคะตกมันแล้วก็ วานาลีก็ไม่อยู่ขวานน่าจะหยุด แล้วก็มีอารีนาค่ะ สิงหานะคะที่บอกว่ามาแล้ว back to school แล้วค่ะสิงหา มีแสนล้านอยู่ตรงนู้นแล้วก็เขลางนะคะอ่ะไป <laughs> บาย หนูบาย หนูบายไม่สนเลยลูก หนูบาย สมศรีกับแสนรู้แสนรู้เป็นพี่นะคะสมศรียังเพิ่ง11 ปีจุ๊บ อ่ะจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อ้าวมั่วไปหมด <laughs> ให้สวัสดีแล้วจุ๊บให้จุ๊บแล้วสวัสดี บ๊ายบายค่ะสองหนุ่มสาว โอเคลางเลยทักทายเขลางกันบ้าง พี่เค แก้มป่องให้ดูหน่อย พี่เคแก้มป่องให้ดูหน่อย เอาไป บ๊ายบายนะคะแก๊งนักเรียน เดี๋ยวเราจะไปปิดไลฟ์กันที่ สองเพื่อนซี เจเจไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะเจเจ <laughs> ไม่มีขนมก็อย่า ได้หวังว่าจะ สนทนาพาที ยุ้ย นี่คือโฉมหน้าของ นัก อนุรักษ์ป่า อนุรักษ์แบบราบคาบเลย เหมือนหนังในตำนานนะคะเก็บแผ่นดินค่ะเก็บแผ่นดินมาไว้บนหลังเรา เวลาว่างก็ หักกิ่งไม้ใบหญ้า อยู่เฉยไม่ได้ค่ะยุ้ยอยู่เฉยไม่ได้
ไปไหนมั้ง
<laughs> คันไม้คันมือ เห็นหญ้ามันอยู่
ถอย ลก มันจะมาหาอย่างตู้ไฟนี่เนี่ย
แล้วใครดูมุกแล้วอ่ะ
อยู่กับนกครับ ถอยเลย ถอยไหม
อ๋อ มีคน request ไปดู nursery ใช่ไหมคะ ต้องขออภัยนะคะ ขอ อุบไว้เป็น อาทิตย์อื่นๆนะคะ พอดี เวลามีจำกัดสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอไปตามเส้นทางที่ ใกล้ๆกัน <laughs> เราไม่กดดันกันนะคะ ไม่กดดันกัน สำหรับ วันนี้น่าจะต้องพอแค่นี้อ่ะ <laughs> แวดเสียงอะไร คือแสนรู้นี่เขารับแขกเก่งนะคะ เขา ออกมาหน้าเวทีตลอดเลย แต่ว่าเพื่อนสาวนั้น จริงจังกับการตัดหญ้ามาก เอาละค่ะทุกคนคะ เดี๋ยว สำหรับวันนี้ต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ถึงแก่เวลาแล้วที่ จะต้องบอกลากัน
ถึงแก่เวลาอันสมควร
อันสมควร เอาไปทำอะไรน่ะฉมวกเหรอ
เลยเหล่าไว้เล่นไม่มีละ
<laughs> เราเล่น นี่ไหมคันไม้คันมือเหมือนช้างเลยเห็นไหมอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องฉกต้องดึงต้องทึ้งนะ อันนี้ก็บุกกระถิน
แปลงน้ำโผล่มาท่าเขาอดเลยโอ้
ดามขอ คือหักตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่เลยแหละ บอกลากันไปด้วยภาพ นี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อความดาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ